โอ้โห เป็นยังไงล่ะโอ้โห อ้าวเดี๋ยววันนี้นะครับเมนูเราก็จะจับ ช่อนอเมซอนนะครับขึ้นไปย่างเกลือนะครับทุกคน เอาทีมงานคนป่าฮู้ลงมาแล้ว ไป ทำไมไฟเย็นจังวะ โอ้ยร้อน
ไปเลยครับ
ไม่ร้อน ไม่ร้อนเร็วไม่ป่าช้ำ อ่ะตอนนี้เราก็ถึงได้เวลาแล้วนะครับ
ถึงได้เวลา
ได้เวลาแล้วนะครับ กับการรอชิม นะครับ เรามีเหตุผลนะว่าทำไมเราถึง อ่า ผมจะพูดยังไงอะ ทำไมเราถึงเอามาทำเผากินนะครับเพราะว่าปลาตัวนี้จริงๆแล้วอะมีคนถามซื้อเราเยอะมากนะแต่คราวนี้เราไม่ขายนะครับเพราะว่าปลามันไม่สมบูรณ์นะเราก็ไม่กล้าขายนะครับ เราก็เลยว่าอ่ะไหนๆแล้วก็ ในเมื่อเราคิดว่าเนื้อมันจะไม่ไม่โอเคแล้วเราก็เลย ร้อนที่ขายเลย เราก็เลยนะครับทำการเผาแล้วลอง ให้เด็กๆกินนะ ครั้งหนึ่งอ่ะปลาช่อนยักษ์อ่ะ บ้านเราตัวเท่าข้อแขน นี่เป็นปลาที่แบบ สุดยอดนะครับแล้วก็ไอ้โน่ใกล้ๆอ่า โอ้โหเนื้อมันเหมือนมันมันเป็นใยเนี่ยเห็นไหม เนื้อมันเป็นใยอย่างนี้เลยเนี่ยโอ้โหเป็นเส้นเป็นใยเลยนะครับปลาตัวนี้นะครับที่เราไปเอามาเนี่ยคือเจ้าของบอกว่าเป็นปลาเลี้ยงไว้ประมาณยี่สิบปีแล้วนะ เดี๋ยวมาดูกัน นี่นะครับ นี่จะเป็นช่วงหนังมันไม่เอาเอาช่วงนะ
หนังแม่งเหนียว
โอ้โหมันเหมือนมีวุ้นมีอะไรอ่ะ โอ้โหเนื้อมันเป็น เนื้อเป็นชั้นเลยพี่นี่นะครับยังไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มลองกินดูก่อน
อ๋อร้อนร้อน
ร้อนจัด เนื้อมันเหมือนมัน พี่ เหมือนมันคุณภาพไม่ดีอะผมบอกได้เลยที่ผมไม่ตัดสินใจขายนะแต่ว่ามันก็กินได้แหละ เพราะว่าปลามันค่อนข้างที่จะผอมนะ อืม ได้น้ำจิ้มแล้วดีขึ้น ได้น้ำจิ้มแล้วดีขึ้น คือกินแบบเนื้อหนึบเป็นใยเป็นเส้น
อืม
นี่พี่จิ๋วพี่จิ๋ว
เฮ้ยมัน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 ดึงอ่ะ
มึงเอาดึงๆมาด้วยทำไมแล้ว
ไม่รู้
ดึงๆนะ
กินกับน้ำจิ้มอ่ะอร่อย
อ่าจิ้มน้ำจิ้มอร่อย
ไม่เอาดึง
นี่นะครับก็จะเป็นชั้นเนื้อ อย่างนี้นะครับเป็นช่วงสันหลังนะ ช่วงนี้นะครับ จะเป็นลายกล้ามเนื้อของมัน
ของภาพเปื้อนหมดละดัง
หอมแล้วก็ หนึบเพราะอายุปลามันเยอะอายุปลามันเยอะนะครับอร่อยแต่เหมือนมันยังไม่สุกเท่าไหร่นะครับยังไม่สุกเท่าไหร่แต่ว่ารสชาตินี่ หนึบมาก
เราแผนกล้องไป
โอเค
ปอบ
เอียน
ปอบ